น่ารักมากเลยค่ะ
กลางเมืองเลย
ว้าว
เพราะว่าเพิ่งโดนนอกใจมา
แรงมากไอ้นั่นมันบังอาจมาก มันเลิกมันนอกใจน้องน้ำปั่นเนี่ยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย น่ารักมากเลยข้างหลังนั่นใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเหมือนกันหุยน่ารักมากเลยค่ะอยู่
เย้
เมียว อยู่มออะไรกันคะเนี่ย
อยู่มห้าอยู่มห้า
มห้า ว้าวมห้า คาวาอี้มากเลย ทั้งคู่เลยนะคะมห้าทั้งคู่ทั้งห้องเลยเหรอ
ใช่มห้าหมดเลย
ใช่ค่ะ
มห้าหมดเลยแล้วทำไมถึงมาสุ่มทำไมถึงมามั่วสุมกันล่ะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่
มาเล่นด้วยกันนะ
มาเล่นด้วยกันอยู่บ้านเหรออยู่หรืออยู่หอ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านหนูอยู่บ้านหนู
อ๋ออยู่บ้านหนูแสดงว่า ข้างหลังนั้นแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดๆแต่ดูเธอช่างเฉยเมย อยู่บ้านหนูแสดงว่ามามาเพื่อนมาบ้านกัน
ใช
หยุ่ดยาวเหรอก็เลยมาเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่หยุดสี่วันติดน่ะ
โอ้ก็เลยมาปัดโอมิเล่น
อื
ไม่เคยเจอเลยนะคะเนี่ย
ม
ไม่ได้มาเล่นบ่อยๆหรอคะ
อะไรนะ
ไม่ได้มาเล่นบ่อยๆหรอคะ
ไม่ได้เล่นบ่อยๆค่ะ
ไม่ได้เล่นบ่อยๆเล่นเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อนเนาะก็
เพิ่งเล่นตอนอยู่กับเพื่อน
Secret ถูกไหม
อืม
<laughs> ดีค่ะดีมากเลยค่ะ <laughs> ดีมากค่ะดีมากอ่าว่างไหมคะอยู่คุยกันไหมคะ
ได
ได้้นะคะได้อ่ะ ชื่ออะไรกันคะชื่ออะไร
เต้นเต้นเต้นให้ดูได้ไหมเต้นแบบนี้
เต้นให้ดูได้ไหมได้ค่ะเต้นให้ดูได้ค่ะ
อย่างนี้
<laughs> Wait a minute
ไม่ได้ไม่นี่ ลองสิ
ถ้า Secret ต้องฟุตลองเท่านั้น
สี่สองไม่ได้
น้อง ระหว่างรอพี่เปิดเพลงค่ะน้องน้องเคยกิน footlong ชีสไหมคะ
ระวัง
เคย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 
footlong ชีสที่เซเว่นนะคะน้องว่า footlong ชีสกับ
ใช่
footlong ไก่น้องชอบกินอะไรมากกว่ากันคะ
คุณลองชีส
เลิศมากค่ะ
นีเวีย แบล็คแอนด์ไวท์ เฟรช โรลออน แขนแห้ง
อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะพรีเมียมหมดพรีเมียมหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ประมาณนี้ค่ะหอมปากหอมคอแต่ถ้าน้องอยากได้แบบน่ารักก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะอิซึงิซางะอาริกาโต
อ๋อ
อ่ะอิซึงิซางะอาริกาโต น่ารักมากๆเลยค่ะ
ออกแนวเลิศออกแนว
อะไรนะคะ
ออกแนวเลิศออกแนวเลิศ
ออกแนวเลิศเนาะอันนี้ไปเวกระตุกและฝนตกหรือเปล่าเน็ตอาจจะช้านิดนึงเนาะ
มั้ง
ก็เดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาหลังไมค์นะคะเดี๋ยวจะโดเนทไปให้สักร้อยหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
ชื่อ ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ไปเอาพี่เอาร้อยหนึ่งไปเติมพรีเมียม
<laughs> ไม่ มันมันหมดพอดีไงมันยังไม่ได้ต่อวันนี้เลยสดสดใช่ใช่ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อน้ำปั่นค่ะ
น้ำปั่นกับ
วาเลนไทน์ค่ะ
สาระไหมคะเนี่ยปั่นพี่ปะคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อชื่อวาเลนไทน์จริง
น้ำปั่นกับวาเลนไทน์ <laughs> ว้าว น่ารักมากเลยค่ะน้ำปั่นกับวาเลนไทน์พี่ชื่อเวฟ พี่ชื่อเวฟ
ๆเวฟโอ้โหทำไมชื่อมันขัดกับการแต่งตัวจังอะ
เวฟเวฟ
โอเค
อืม ชื่อค่อนข้างยาวนะ
เวฟค่ะเวฟที่แปลว่าคลื่น
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
นึกว่านึกว่า รถอย่างเงี้ยว่านึกว่ารถนึกว่ารถ
ใช่ค่ะ น้องน้ำน้องน้ำปั่นกับน้องวาเลนไทน์สนใจเปิดวาร์ปไหมคะ
เอ้ยเขาพูดว่าจะเปิดมาไหมอ่ะแสดงว่าอันนี้หรือเปล่า
อะไรนะ อะไรนะ
ดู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 ไม่ไม่เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดวาร์ปให้ดู
อ่า
เอาชื่อ TikTok มาเดี๋ยวไปส่อง
เอาเอาชื่อ TikTok มาเดี๋ยวหนูไปดู
ไอ จี ค่ะ ไอ จี พิมพ์มาก่อน
พิมพ์ยังไง
พิมพ์พิมพ์ในนี้มาพิมพ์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 มา น่ารักมากเลย โคตรน่ารักเลย
ถ่ายอ๋อมันถ่ายมันพิมพ์ไม่ได้
พิมพ์ไม่ได้หรอคะทำไมพิมพ์ไม่ได้ล่ะ
ใช่เอาเอาเอาชื่อได้ไหมเดี๋ยวหนูพูดเดี๋ยวหนูพูด
เอาเอาโชว์โชว์โชว์ไหมโชว์โชว์ I L Y N R I S เหรอ
N R A
อ่าโอเคเห็นแล้วค่ะอันนี้ของของน้ำปั่นค่ะวาเลนไทน์ต้องมาต่อแล้วค่ะ
นี่นี่อันนี้ของหนู
V X Z V X Z แล้วก็ S C P เอ้ย S C Q
ใช่
เลิศมากค่ะขอส่องหน่อยนะคะ private ทั้งคู่หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ของหนู
มา
คนนี้เปิดสาธารณะแต่ว่าหนูเปิด
สาธารณะ
private
อืมซุ่มเหรอคะน้องน้ำปั่น
เอาเลยเพื่อน
ว้าวน่ารักมากเลยค่ะเราอยู่จังหวัดอะไรกันคะเนี่ย
อยู่ขอนแก่นค่ะ
แล้วขอนแก่นคือเลิศทุกคน
Yes
ขอนแก่นคือ
ว่าไวแล้วเด้อ
น่ารักคาวาอี้เดสทุกคนเลยนะคะ
โอ้โห อีกเด็ก
ใช่คาวาอี้เดสเลยนะคะพี่ชื่ออะไร
ชื่อเวฟ
ดีมากค่ะน้องน้ำปั่นเอ้ยน้องวาเลนไทน์เหมือนจะนึกเหมือนจะนึกอยู่สามวินะคะเมื่อกี้ ว้าว อุ๊ย ตะโกนมากแล้วรู้สึกคอแห้งอยากกินน้ำปั่น
หนู
แรงมากแรงมาก
มันจะปิดไปแล้วนะ
แรงมากอ่ะ พี่ stream อยู่นะคะ
เขาบอกเขา stream อยู่นะ เขาบอกเขา stream อยู่นะ
พี่น่ารักมากเลยนะคะน้องน้ำปั่นกับน้องวาเลนไทน์
แต่หนูไม่รู้จักพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ได้รู้จักแล้ว ในนาม Secret ช่องเว็บนะ
พี่เขียนอะไรนะ
Secret ช่องเวฟนะ
หาในไหนอ่ะ
เอาไปลงได้ไหมคะเป็นคลิป
เป็นคลิป
ตัดเอาไปลงหน้าช่องอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
เอาได้ก็ได้ได้ค่ะ
ได้นะคะ
ได้ได้ได้
ไอ จีเปิดวาร์ปนะคะ ลองไปส่องดูละกัน
ไหนอ่ะ
YouTube นะ YouTube นะพี่ลืมถามคำถามสำคัญไปเลยค่ะน้องน้ำปั่นกับน้องวาเลนไทน์โสดใช่ไหมคะ
โสด นี่
น้องวาเลนไทน์ส่ายนะส่ายหน้าน้องวาเลนไทน์
ไหม
<coughs> น้องวาเลนไทน์เหมือนจะส่ายหน้าไม่โสดหรอคะน้องวาเลนไทน์
ไม่ไม่หนูโสดหนูโสดหนูโสด
น้องวาเลนไทน์มีแฟนแล้วหรอคะ
ไม่มีค่ะโสด
โอ้ว้าวเลิศมากเลิศมากพี่ชอบมากอย่างนี้แบบ
เต้นอีกหรือเปล่า
อะไรนะคะ
จะเต้นอีกหรือเปล่าคะคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
จะเต้นอีกหรือเปล่าไม่เต้นแล้วค่ะคือแบบพี่เต้นแม็กอื่นไม่ไปเลยนอกจากใช้เอวอะค่ะ
อ๋อ
ว้าวอยู่มห้ากันถูกไหมคะ
ใช่อายุสิบหก
เอาวันนี้ไป วันอายุสิบหกวันนี้วันนี้ไปไหนกันมาคะทำไมสวยเป็นพิเศษเลย
ไม่วันนี้ไม่ได้ไปไหน วันนี้อยู่บ้านหนูเพิ่งตื่นตอนสี่โมง
แล้วทำไมแต่งหน้าล่ะ
เพราะว่าแต่งหน้าถ่าย TikTok
โอ้มี TikTok ถูกไหมคะ พิมพ์มาได้ไหมคะ
ใช่ใช่แม่บอกว่า
เต้นหรอหรืออะไร
ไม่ได้เต้นเป็นไม่ได้ลงอะไร
เอาแล้วถ่ายอะไรล่ะ
ถ่ายลงในไอจีไง
อ๋อ story อะไรอย่างนี้อืมนี่ขนาดเพิ่งตื่นนะเนี่ย
ใช่
ว้าว
ไม่
ต้องบอกว่าหน้าสดก็สวยอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่ไม่โสดนะ
อะไรนะ
ดูดู
เวลาพี่มองใครพี่จะมองทะลุเครื่องสำอางเลยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่เห็นเป็นโครงหน้าแบบ แม่ของลูกเลยอะค่ะ
แม่ของลูกเลยเหรอ
แม่ของลูกเลยค่ะน้องน้ำปั่น วิทย์คณิตเหรอ
ไม่ใช่
ภาษา
สังคมไทย
สังคมไทยทั้งคู่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ห้องเดียวกันเหรอ ว้าว
อยากเอาไปลงอยากเอาไปลงไอจีอะ
เขินอ่ะ เขิน
อาคลิปก็ได้
มหาลัยจะไปไหนคะมหาลัย
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าอยากไปหอ
เข้ามัน มอขอ มอขอก็เลิศแล้วก็ดังมาก แต่ถ้า
ใช่
ถ้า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 ไม่ติดอะไรก็ลองแวะมาในเมืองดูนะ
หืม
<laughs>
หืม พูดแบบนี้
หืม
แบบมหาลัยในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อยู่พิกัดไหนเนี่ย
พิกัดไหนอ๋อปทุมปทุม
ปทุม
ม
ศรีปทุมเหรอ
มอไหนปทุมสี่ปทุมอยู่กรุงเทพมอไหนเลิศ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 
อ๋อ ที่อยู่
ปทุมธานีปทุมธานีมีอยู่สามมอรังสิต กรุงเทพธัญญะ
รังสิตมันร้าย
รังสิตมันร้ายจริงไหม
รังสิตมันร้ายจริงไหมหรอ น้องน้ำปั่นต้องมาลองเองค่ะ เลิศมากเลิศมากโอ้ว้าวมีเพลงไหมคะ
เพลงอะไร
เพลงที่เขาเต้นกันอะน้องมีไหม
หนูเด็กไทยรีมิก
เด็กไทยรีมิกคือ
ที่มันลำไงที่มันชอบเต้นอย่างนี้
ลำ อ๋อลำเขมรถูกไหมคะ ลำเขม
อาจจะยังอาจจะอาจจะยัง
ร
แอลฟาสฟิงโกไมอีลิน
แล้วก็ขยันเปิดด้วยไง <laughs> พรุ่งนี้พี่จะ
เอาเลยเอาเลยเอาไหนไหนไหนเต้นเต้น
พรุ่งนี้พี่จะสมัครพรีเมียมมาแน่นอนค่ะ
โอเค เอาเต้นสิ โอ๊ย ทำไมไม่เหมือนเหนื่อยแล้ว
พี่ชายจะยิงหวยไปแล้ว ไม่ถูก
โอ๊ย
เพลงเนี่ย เพลงเนี่ย ไม่คุ้มกับ YouTube Premium กูเลยโอ้ แย่ว่ะน้อง อุ้ยน้องยิ้มน่ารักกันมากเลยค่ะมีใครชมน้องบ้างไหมคะ
ไม่มีหรอก
ไม่จริง
จริงจริง จริง
ไม่เป็นดาว top star โรงเรียนเหรอคะเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไม่
สองคนนี้
ดาวรบสตาร์
เป็น
ว้าว
ตกต่ำตกต่
โอ้โหตกต่ำกูอยากจะรู้เลยว่าขอนแก่นที่มีของดีขนาดไหน
พลักแมว
นี่ก็ไม่ต้องถึงขั้นพันรักแมวแล้วค่ะเพราะนี่ก็ พี่เวฟรักน้องน้ำปั่นกับน้องวาเลนไทน์แล้วค่ะ <laughs>
ำที่เขียนอยู่นี่เขียนอยู่นี่
เลิ ศ ลาสละเอิร์ธ Secret จริงๆค่ะชื่อคลิปนี้คืออะไรรู้ไหมคะชื่อคลิปนี้คือ Secret ขอนแก่น เลยแหละ
ใช่เหรอ
น้องไปดูช่องพี่ยัง
ดูแล้วหนูดูไลฟ์หนูดู stream อยู่อะ
ใช่ค่ะแต่พี่หมายถึงแท็บวิดีโออะค่ะแท็บวิดีโออะอย่างเงี้ยเนี่ยอ่าอ่าอ่าน้องก็จะไปอยู่ในนั้นหนึ่งคลิปค่ะ
ไหน โอ้ยโอเค
เลิศมาก ยิ้มน่ารักมากพี่น้อง
เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะมันเลิศเลยล่ะน้อง
ขอขอปกสวยๆนะถ้าจะเอาไปลงอ่ะ
มาค่ะ มาเลยค่ะพี่ให้น้อง เซตเองเลยค่ะมา น่ารักเลยนะคะน่ารักเลยนะคะ <laughs> น่ารักเลยนะคะห้ามหลุดขำนะคะห้ามหลุดขำนะคะ ไม่ได้เลยค่ะน้องน้ำปั่น
มันได้เดียว
<laughs> ไม่ได้เลยนะคะน้องน้ำปั่นถ้าอยากสวยต้องแข่งเอาไว้ค่ะ
เอาเหรอโอเค อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายละมา
ถูกต้องมาเทคที่สองนะคะ
ไม่ได
น่ารักมากค่ะแกงหยอกหยอกค่ะ
้ อ๋อ
ว้าว
โอเค
ทำไม สาระอันนี้เราคุยกันสาระเลยนะ ทำไมไม่มีคนมาจีบคะ
เพราะว่าเพิ่งโดนนอกใจมา
แรงมาก
ที่สุดอ่ะ
เพิ่งเลิกกับแฟนสิคะทางนั้นอะ หรือว่าคนคุย
เออน่าจะถึงเดือนเรามา
อ๋อเลิกถึงเดือนแล้ว
เป็นแฟนเป็นแฟน
เลิกถึงเดือนแล้ว
ได้
ไอ้นั่นมันบังอาจมาก มันเลิกมันนอกใจน้องน้ำปั่นเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่จะเอาคนดูของพี่ สี่พันแปดร้อย คนไปถล่มบ้านมัน บังอาจ มาทำให้น้องน้ำปั่นของพี่ เสียใจ และยังบังอาจนอกใจ เป็นอะไรที่รับไม่ได้ที่สุด รับไม่ได้ที่สุด
นอกใจ
จริงรับไม่ได้ที่สุดเลยแบบ
ไม่ไหวนะคะน้องน้ำปั่นถ้าน้องน้ำ
ว่านอกใจ
ถ้าน้องน้ำปั่น
เสียใจเสียใจ
มาลองดูบิน
ถ้าน้องน้ำปั่น
ไปเยอะใจ
เหงาหรือว่าต้องการแบบคนช่วยปลอบ ก็ inbox หลังไมค์พี่มาได้นะคะ
อ๋อ
เลิศเลยล่ะ
อาจจะยังนะ คนนี้
น้องวาเลนไทน์ล่ะคะไม่มีคนมาจีบบ้างเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมล่ะเราปิดใจหรือเปล่า
ไม่ผิดนะ
ไม่ปิดนะโอ้โหน่ารักมากค่ะไม่มีคนทักมาจีบได้ยังไงเนี่ยขอนแก่นนี่แน่นอนจริงๆค่ะแน่นอนจริงๆว้าวเป็นคนขอนแก่นกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เรียนโรงเรียนแถวๆนั้น
เรียนในเมืองเรียนในตัวเมือง
อ่า อ่าว้าวน่ารักมากเลยค่ะ
กลางเมืองเลย
ว้าวพี่ ดีใจมากเลยค่ะที่พี่แบบมาเจอ Secret อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีอะไรอยากคุยกับพี่อีกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
เรามาเล่นอันนี้
ไม่มีแล้ว
เรามาเล่นอันนี้ทำไมล่ะ
เรามาหนูมาหาคนคุยเล่นเฉยๆเพราะว่าเหงาไงแบบเหงาใจอะไรเงี้ย
อุ้ยเหงาใจ
ได้นะ
มันเหงาใจนะ ฉันเป็นที่ไหนดี
ให้พี่ดูแลได้ค่ะหัวใจของน้องน้ำปั่น
อ๋อ เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ ฟอเลยล่ะฟอเลยล่ะ <laughs> น้องน้ำปั่นกับน้อง วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
มันเลิศเลยล่ะ
พอลดแล้วนะ
ว้าวเพื่อนตะโกนอะไรนะคะ
เพื่อนตะโกนอะไรนะคะไม่เพื่อนดูเฉยๆ
อ๋อ ดูไลฟ์นี้เหรอ
เพื่อน ขำใช่ใช่ใช่เพื่อนดูอยู่
โอ้ว้าวเลิศมากค่ะเลิศมากดูชอบชอบกันนะคะน้องที่แอบพูดแบบแบบเป็นนักพากย์อยู่หลังไมค์ ตื่นเต้นเลยล่ะ
มันมันโดนเส้นมันโดนเส้น
มันโดนเส้นเนาะโอเคค่ะ ไม่มี talking with me แล้วใช่ไหมน้องวาเลนไทน์อย่ายิ้มสิ น้องวาเลนไทน์จะยิ้มทำไม น้องปั๊มปั่นอีกอ่ะโอ้โหเรายิ้มอย่างเงี้ยหัวใจพี่มันไม่แข็งแรงอ่ะอะไรนะอะไรนะ
มันโดนใจใช่ไหมมันโดนใจใช่ไหม
มันโดนใจมันเข้าไปถึงเส้นเลือดในหัวใจขึ้นมาสมองเลยเนี่ย
โอ้ มันขนาดนั้นเลย
มันน่ารักขนาดนั้นเลยแหละค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่ะ happy ไหมคะ happy ไหม
สุดๆเลย
มากค่ะ
วิ
หิวหิวใจมากหนูน่าจะนอนหลับฝันดีวันเนี้ย
พี่ดีใจมากเลยค่ะที่แบบ ทำให้น้องน้ำปั่นแล้วก็น้องวาเลนไทน์แล้วก็เพื่อนๆอีกสองคนขำกากในค่ำคืนนี้
น้องมารับด้วย
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ครับ
มีคนถามว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่เนาะ
โอเค งั้นไปกันต่อนะคะ
ไปไหน
ตัดต่อค่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
หรือ ไม่หรือมีจะคุยก็คุยมามีไหม
มีแล้ว
ถ้าไม่มีแล้วพี่ก็พี่ก็จะ let's go ต่อ
หมดแล้ว
ใช่แล้ว
หมดแล้ว
ได้เลยค่ะเลิศมากค่ะเลิศมากค่ะ
nothing บ๊ายบายค่ะ
น่ารักมากนะคะสิบหกทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสิบหก
รีบๆโตนะคะ
นี่ตอบคอมเมนต์
เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็โต
สิบหกก็โตแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
สิบหกก็โตแล้ว
โตแล้วโตแล้ว
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้ยจะจูบหมอจะส่งจูบหมอ เมื่อเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้น้องเขาพูดว่าอะไรนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
<laughs>